สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจวิรัตบุตรศรี อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หกหนึ่งแปดทับยี่สิบห้า หมู่ ห้า ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ อาชีพรับราชการตำรวจประจำตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางปู และปัจจุบันได้ย้ายมาอยู่ประจำสถานีตำรวจภูธรบางพลี นอกจากรับราชการตำรวจแล้ว ผมยังได้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ด้านการรักษาความปลอดภัย คือบริษัทรักษาความปลอดภัยวิทกา และเป็นเจ้าของกิจการน้ำดื่มตาวิท เป็นเจ้าของกิจการรีสอร์ทไร่บริสุทธิ์รีสอร์ทที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วุฒิการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต มหาลัยรามคำแหงรุ่นที่ ยี่สิบห้า ประวัติทางการเมือง กิจกรรมทางการเมือง เคยสมัครเป็นสมาชิกสภาจังหวัดสมุทรปราการเขต สิบสาม ตำบลบางปูใหม่ ตำบลท้ายบ้านใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เคยเข้าร่วมการชุมนุมของคนเสื้อแดง หรือเสื้อแดงสมุทรปราการ เคยเป็นผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแพร่กษาใหม่ ผู้สนับสนุนคณะก้าวหน้าสมุทรปราการในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในปี หกสาม และเป็นผู้สนับสนุนคณะก้าวหน้าแพร่กษาใหม่ ผู้ที่สมัครนายกเทศมนตรี และเป็นผู้สรรหาสมาชิกเทศบาลแพร่กษาใหม่ ต่อข้อถามที่ว่าทำไมถึงเหมาะสมที่จะเป็นสสของพรรคก้าวไกล ผมได้เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากเห็นว่าพรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้นมีอุดมการณ์การทำงานการต่อสู้นโยบายที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น ให้ทุกคนมีความเสมอภาคและทำจริง จึงตรงกับอุดมการณ์ของผม จึงได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้สมัครของพรรคมาโดยตลอด หรือกิจกรรมของพรรคมาโดยตลอด จนกระทั่งพรรคถูกยุบ และได้มาเป็นพรรคก้าวไกลในปัจจุบัน ก็ได้ร่วมกับทำกิจกรรมต่อเนื่อง ทั้งในการสนับสนุนส่งเสริมช่วยหาเสียง ร่วมกับผู้สมัครสจและผู้สมัครสมาชิกเทศบาลและนายกเทศบาล เป็นผู้สรรหาสมาชิกเทศบาลแพร่กษาใหม่ ส่วนในพื้นที่ในเขตสองรู้พื้นที่เป็นอย่างดีทั้งสี่ตำบล มี ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน มีประชากรผู้มีสิทธิ์จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน สองร้อยเก้า หน่วย ดังนี้ ตำบลบางปูมี สี่ หมู่บ้าน ประชากรผู้มีสิทธิ์จำนวน หกพันเจ็ดร้อยสิบห้า คน มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน สิบ หน่วย ตำบลบางปูใหม่มี สิบ หมู่บ้าน ประชากรผู้มีสิทธิ์จำนวน สี่ห หมื่นสี่ร้อยสี่สิบสาม คน มีหน่วยเลือกตั้ง ห้าสิบสอง หน่วย ตำบลท้ายบ้านใหม่มี แปด หมู่บ้าน ประชากรผู้มีสิทธิ์จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสอง คน มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน หกสิบแปด หน่วย ตำบลแพรกษามีเจ็ดหมู่บ้าน ประชากรผู้มีสิทธิ์ จำนวน หกหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบห้า คน มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน เจ็ดสิบเก้า หน่วย เนื่องจากตำบลดังกล่าวมาข้างต้นนั้นอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางปู และผมเป็นข้าราชการตำรวจประจำสถานีตำรวจภูธรบางปู ผมเป็นตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์ที่จะต้องไปพบปะจัดกิจกรรมในการต่อต้านยาเสพติดในชุมชน ในโรงเรียน ในโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้รู้จักพื้นที่รู้จักผู้นำตลอดจนชาวบ้าน และในช่วงเวลา สาม ปีที่ผ่านมาทำให้เข้าใจปัญหาของชาวบ้านเป็นอย่างดี อีกทั้งได้ร่วมกับคุณนิตยามีศรีอดีตผู้สมัครสสเขตสองลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำ จึงเป็นที่รู้จักโดยทั่วไป การประการสำคัญ ยังมีผู้ได้รับการสนับสนุนจาก บริษัทรักษาความปลอดภัยในพื้นที่มากกว่าบริษัท ซึ่งบริษัทเหล่านี้ ได้มีการกระจายพนักงานรักษาความปลอดภัยไปประจำตามหมู่บ้าน สำนักงาน โรงงานในพื้นที่ จึงเห็นว่ามีโอกาสสูงที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง อีกทั้งหากร่วมกับกระแสของพรรคแล้วก็จะทำให้ได้รับการเลือกตั้งสำเร็จโดยไม่ยาก